สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุด ก็เลยได้มีเวลาไปร้านเอเชียค่ะ จากบ้านสาวโคราชไปร้านเอเชียก็นั่งรถไปประมาณครึ่งชั่วโมง จริงๆแล้วร้านเอเชียอยู่ใกล้ๆบ้านก็มีค่ะ แต่ว่า มันของมันไม่ค่อยครบก็เลยต้อง ดันด้นไปไกล ไปช็อปมาทั้งหมดเห็นบ่ บ่เห็น ยี่สิบสองยูโร ยี่สิบสองยูโรสามสิบ เป็นเงินจากบาทยี่สิบสองยูโรสามสิบ แปดร้อย ประมาณแปดร้อยเก้าร้อย ยี่สิบสอง คูณ สามสิบหก ราคาโดยประมาณ นี่ ใบบัวบก อันนี้สองยูโรได้ทุกคนใบบัวบกเนี่ย หกสิบกว่าบาทเจ็ดสิบตีไปสักเจ็ดสิบ นี่ ก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บอันนี้จักบาทยูโรห้าสิบ ชอบหลายไวไวควิก เอามาสี่ห่อ สี่ห่อก็สองยูโร เจ็ดสิบบาท เครื่องปรุงลาบ พริกแกงกะหรี่ ห่อไม่ถึงยูโรห่อละแปดสิบห้า ก็ตีไปซะสามสิบบาท นี่ขาดไม่ได้ น้ำปลาร้าน้องพรอร่อยค่ะ อันนี้สองยูโรเก้าสิบ หกสิบกว่าบาท ใช่ปะ ประมาณหกสิบ อืม น้ำจิ้มไก่ กระชายแช่แข็ง สองยูโรยี่สิบ เจ็ดสิบกว่าบาทเกือบแปดสิบ นี่แลคตาซอย รสงาดำ แปดสิบห้าเซน กล่องละแปดสิบห้าเซน เส้นจันทร์ ไว้ทำราดหน้า เออไม่ใช่ ผัดไทย ผัดไทย แป้งข้าวเหนียว หนึ่งยูโรสิบเซน สามสิบหก สามสิบเจ็ดบาท ข้าวเหนียว ไหนล่ะ ทางไหน ข้าวเหนียว สามยูโร สามยูโรยี่สิบ สามสามเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าบาท เนาะเนี่ย หนึ่งกิโล เห็นบ่ ร้อยกว่าบาท เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ไปได้มาเท่านี้แหละ ได้อันนี้มาด้วย ปลากระป๋อง หนึ่งยูโรยี่สิบ ขึ้น ขึ้นอีกยี่สิบเซน ปกติมัน หนึ่งยูโร ของขึ้น ว่าจะถ่ายให้ดูร้านก็ช็อป ลืมเอาโทรศัพท์ไป ก็เลยกลับมาก็เลยถ่ายให้ทุกคนเห็น เนี่ยค่ะ ดูของโดยรวมประมาณนี่แปดร้อยบาท ก็โอเคเนาะ เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ก็ถือว่าไม่แพงมาก พอกินได้ ต้องแบบเลือกหาซื้อเฉพาะที่แบบอยากกินจริงๆ อันนี้ก็อยากกินค่ะ อันนี้ก็อยาก ซื้อมาเก็บเอาไว้ ช่วงนี้เขา
Und hoffen
ล็อกดาวน์รอบสอง ก็ไม่ค่อยอยากจะไปบ่อย
Zeit
ก็เลย
Wenn er glücklich sind,
ซื้อมาตุนเอาไว้นิดๆหน่อยๆ
Kontakte und halten
ไปละค่ะวันนี้ ไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไร ใหม่ๆ มีประมาณนี้ค่ะ ไปซื้อของมา โอเคละค่ะ ไปแล้ววันนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย